สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดในโลก mod 1.17 ในตอนที่ 19 กันต่อเนาะ ก็วันนี้เราก็กะว่าจะออกไปสู้กับเหล่าพวกบอสใน Nether กันต่อนะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลยจ้า ก็คราวที่แล้วนะคะ เราก็ได้ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ในบ้านของเราเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องรับแขกกับนั่งดูทีวีนะ
แล้วก็นี่ห้องครัวดูสิอาหารเต็มเบยพิซซ่าแสนอร่อย
อุ้ยอยากกินแล้วอะน้ำลายหก <laughs> อันนี้ก็จะเป็นโซนโต๊ะอาหารของเรานะคะ โอ้ยเขาบอกว่าแค่2คนเนี่ยกับหนูป่าตั้งหลายตัวเนี่ย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องนอนนะคะ เป็นเตียงนอนที่ไม่ได้นอนเนาะ เพราะว่าให้หนูนอน
แล้วพี่เคนจะนอนยังไงอ่ะ
ไปนอนที่อื่น
อาจี
โอเค วันนี้เรามีภารกิจนะคะ ไปสู้กับเราพวกบอสกันเนาะ ซึ่งเจ้าพวกบอสที่เราจะสู้ในวันนี้ก็จะอยู่ใน Nether เป็นหลักนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องไป Nether กันก่อนเนาะ เราต้องไปฟาร์มของกันก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องการ Grilled Blackstone Chest นะคะ ต้องการสักประมาณ 16 ชิ้นด้วยกันเนาะ
รอพี่เคนด้ว
แต่ว่าตอนนี้ยังมีแค่
ย
10 ชิ้นเองอะเราต้องไปแลกของกับ Piglin ก่อนนะ เราก็ได้เตรียมยาไว้แล้ว แล้วก็พวกแอปเปิลทองนะคะ ไว้สำหรับสู้กับบอสค่ะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องอัญเชิญบอสที่ Nether เท่านั้นนะคะ เอ้ย เอ้ย มาแล้ว กูไม่เกี่ยวข้อง
ไหนมาถึงก็มาต้อนรับเลยนะเนี่ย
เอ้ย มันมาอยู่แล้วพวกเนี้ย <laughs> มันอยู่กันเยอะหมวก อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนหมวกนะคะ ให้เป็นหมวกทองแล้วกันเนาะ เผื่อ Piglin เขาจะได้แบบว่าไม่สนใจเรานะคะแต่ว่า Piglin อยู่ไหนกันหมดเนี่ย ดีๆ Piglin ก็หายไปเฉยเลยเนาะ เดี๋ยวต้องลองเดินหานะคะว่า Piglin เนี่ยเขาไปอยู่แถวไหนกันนะ
อยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นพิกกินชอบอยู่ฝั่งนู้น
เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปดูดิ แถวนี้เราก็เคยมาแล้วนะ มันก็จะแบบมีบ้างไม่มีบ้างนะแถวเนี้ย เจอแล้วตัวหนึ่งเจอเหยื่อแล้ว <laughs> เราต้องแลกของกับเขาเนาะ เพราะว่าตอนนี้เราปลูกทองเองได้แล้วนี่นะ เราก็เอาทองมาขายเขาซะเลย เราเตรียมทองไว้อย่างเยอะแล้วค่ะ เพื่อการนี้โดยเฉพาะ แต่ว่าของของเราเนี่ยมันยังไม่ครบเท่านั้นเอง คือพวกพี่เนี่ยไม่แน่ใจนะคะว่าเจ้า Piglin หนึ่งตัวเนี่ยจะแลกได้แค่1ชิ้นหรือเปล่าเนาะ เพราะปกติอะค่ะเจ้า Grilled Blackstone Chest นะคะมันค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะคะ เปอร์เซ็นต์ drop จาก Piglin เนี่ยก็จะยากหน่อยเนาะ
พี่เคนเคยยืนรอตั้งนานอ่ะมันก็ไม่ยอมโยนมาให้อ่ะดิ
เฮ้ยมันโยนแต่ของกักๆมาให้เนี่ย <laughs> โอ้โหค้ากำลังเกินควรนะเนี่ยดูดิ โยนของ rare มาให้สักทีดิมันหายากรู้หรือเปล่าอ่ะโอ้โหตอนนี้ค่ะ เราเพิ่มจำนวน Piglin ขึ้นนะคะ เพราะว่าเราต้องการแบบแลกของให้เยอะๆเนาะ ดูดิ ยังไม่ได้ของที่เราต้องการเลยอ่ะ เพิ่งได้มาแค่2ชิ้นเองอ่ะ
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
เราต้องล่อมาหลายๆตัวนะคะ ถ้าแบบจำนวนน้อยเนี่ยมันก็จะแลกของน้อยๆเนาะ
นี่เพื่อนมาลงหลุมแล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปมันลงมาอีกตัวหนึ่งแล้ว
ตามกันมาเยอะๆตามกันมาเยอะ
ไปมาอีกตัวหนึ่ง <laughs> ก็น่าจะได้ทั้งหมด4ชิ้นเนาะเฮ้ยได้มาแล้วเห็นเปล่าเมื่อกี้เนี่ย แต่ว่าเรายังขาดอีกชิ้นนึงอ่ะ ต้องแลกต่อไปเนาะ เฮ้ยมันเอาทองเราไปตั้งเยอะ <laughs> แล้วมันให้แต่ของเกลือเรามาเนี่ย อย่างเกลือเลยอ่ะ อย่างน้อยก็ได้มาอีกชิ้นนึงละ ก็เป็นทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันแล้วนะคะ
ๆเย้ชโย
แต่ว่ายังไม่พอ
ไป
เราต้องการเพิ่มอีก2อันโอเค
ทางนั้นย้ายที่กันดีกว่าเนาะ
ให้อยู่ในหลุมแบบนี้ล่ะ <laughs> ได้ของมาเยอะแหละไปเคนเราไปหาตัวอื่นกันต่อดีกว่า ตอนนี้นะคะ เราต้องหา Piglin เพิ่มอีก2ตัวเนาะ เดี๋ยวเราไปหาโซนตรงนู้นดีกว่านะคะ โซนตรงนู้นเนี่ยน่าจะพอมีอยู่บ้างเนาะ โอเคเราหา piglin มาเพิ่มนะคะ ตอนนี้ก็ได้มาทั้งหมดใน5ชิ้นแล้วเนาะ แต่ว่าของเก่าที่เราสะสมไว้เนี่ยก็มีประมาณ10ชิ้นแล้วนะ รวมทั้งหมดก็15ชิ้นด้วยกันนะคะนี่แต่ว่าตอนนี้ของเต็มตัวแล้วอ่ะดูดิโอ้โหเอ้ยนายให้ของดีๆหน่อยดี เราอุตส่าห์เอาทองคำไปแลกกับนายเลยนะอู้มันจะเกลือไปถึงไหนเนี่ย ยังไม่ได้ เราต้องแลกต่อนะ
อันสุดท้ายแล้วใช่ปะเนี่ย
อันสุดท้ายแล้วเราต้องการอีกแค่1ชิ้นเท่านั้น
อุ้ยไม่ยอมขึ้นรถสักทีแล้วเข้า
เราก็จะไปอัญเชิญบอสได้นะ
รถจะออกแล้ว
กว่าจะอัญเชิญบอสตัวนี้มาได้เนี่ยต้องแลกมาด้วยทองคำอย่างเยอะเลยอ่ะ <laughs> เสียทองไปเท่าไหร่เนี่ยหลายโหลเนี่ยยังไม่ได้เลยอ่ะตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะคะเราต้องแลกต่อไปค่ะเผื่อว่าจะได้เนาะ
เป็นที่ดวงคนโยนซะละมั้ง
เอ้ยไม่เกี่ยว <laughs> เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
นะจริงดิเย้ชโย
เอ้ยมัน drop มาให้แล้วโอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็มีทั้งหมดนะคะของเก่านะคะรวมกันเนี่ยก็16ชิ้นเลยเนาะโอเคแป๊บนึงนะเก็บของแป๊บนึงเพราะว่าเราใส่ไว้ในกระเป๋านะคะ
นี่ถ้าไม่มีกระเป๋านี่งานช้างเลยนะเนี่ย
อันน่ารับรองนะพี่เคนได้เจอบอสสมใจแน่
เฮ้ยแล้วเราจะฆ่ามันได้ไหม
ฆ่าได้ดีเราต้องฆ่าทั้งหมด4รอบด้วยกันนะ เดี๋ยวเราไปหาทำเลที่ไว้สำหรับอัญเชิญบอสกันดีกว่านะคะเพราะว่าเราต้องการทำเลเรียบๆนะคะเผื่อแบบว่าพวกเรากระเด็นหรือแบบว่าเราหนีบอสเนี่ยมันจะได้หนีสะดวกสะดวกเนาะแล้วเราก็เห็นทำเลตรงนี้ค่ะใกล้ๆกับบ้านของเราเลยใกล้ๆกับประตู Nether ของเราเนาะเอาล่ะเราก็จะลงแถวนี้นี่แหละ
โอ้โหตกลงนี่บอสหรือขนมกันแน่เนี่ยอ้อมฆ่าทำไมตั้งหลายรอบเนี่ย
เฮ้ยเราต้องการของ drop จากมันไงมาตีบวกชุดเกราะให้พี่เคนไง
หาจริงดิวู้กันเอาเร็วเลย
ชุดเกราะจะได้แบบว่าถึกมากขึ้นหน่อยนะ <laughs> เอาแถวนี้นี่แหละดูดิใกล้ประตู Nether กับบ้านของเราเลย
พี่เคนจะได้หล่อบ้างแล้วเย้
มาเลยพี่เคนมาเลย
เฮียนี่แน่นี่แน่นี่แน่
แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้องแปลสภาพหิน blackstone ของเราก่อนเนาะต้องใช้ stone cutter นะคะเอาหิน blackstone นะคะเขาเข้าไป craft แบบนี้ก่อนเนาะเราจะได้เป็น polished blackstone มานะคะ craft ออกมาเยอะๆเลยแล้วก็เอา polished blackstone นะคะเข้าไปใน stone cutter เนาะเราได้เป็น shaped polished blackstone นะคะโอเคสัก4ชิ้นเนาะเอาละได้มาแล้วแล้วก็ใส่ไปใน stone cutter อีกทีนึงค่ะเราจะได้เป็น shaped polished blackstone นะคะอีกแบบนึงมาเนาะ
ว้าวสุดยอด
เอาล่ะนี่ก็คือขั้นตอนเกือบสุดท้ายของมันแล้วได้มาแล้วพี่เคนได้4ชิ้นพอดีเลยแล้วก็ที่เหลือนะคะเราจะอัญเชิญบอสใน Nether เนี่ยต้องใช้เป็น blackstone ก็ได้เนาะก็จะวางนะคะโดยที่มีความกว้างคูณยาวเนี่ยประมาณ9คูณ9ด้วยกันนะคะเราก็จะวางให้ครบ9คูณ9เลยเนาะเดี๋ยวต้องวางเป็นตีกรอบเส้นข้างนอกกันก่อนนะคะ
โอ้โหดูดิวิหารอัญเชิญมันใหญ่ขนาดนี้ตัวมันจะใหญ่ขนาดไหนกันล่ะเนี่ย
มันก็คือเจ้า Blackstone Golem เฮ้ยมันเป็นบอสเลยนะเขาบอกว่ามันเป็นบอสที่แบบค่อนข้างจะถึกน่าดูเหมือนกันเนาะเอาล่ะวาง blackstone ทั่วแล้วหลังจากนั้นค่ะเราจะใช้เจ้าหิน black ดำ polish เนี่ยนะคะวางตามมุมขอบแต่ว่าต้องวางตรงกลางนะคะก็จะวางทั้งหมด4ด้านด้วยกันเนาะแต่ละ4ด้านเนี่ยก็จะวางตรงกลางแบบนี้นะคะแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดค่ะเราต้องใช้ Grilled Blackstone Chest นะคะแลกมากับ piglin เนี่ยเอามาใส่บนนี้เลยค่ะก็ใส่ทั้งหมด4ด้านด้วยกันนะคะพอเราใส่ครบ4ด้านเนี่ยก็จะเป็นการจบการอัญเชิญบอสค่ะ
มันจะเกิดจริงเหรอง่ายๆแค่นี้เหรอ
เฮ้ยต้องเตรียมยาไว้ด้วย ยากันไฟก็ดีนะแล้วก็ enchant พวกชุดเกราะทองหรือว่ากันแรงระเบิดก็จะดีมากเลยนะ
หามาเลยจัดเต็ม
นี่ไงอันสุดท้ายแล้ว
ควันพุ่งแล้วอ้อม
มาแล้วมาแล้วบอสเกิดแล้ว
โอ้อะไรอะไรอ่ะเฮ้ยมันเป็นบล็อกเลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวมันก็ค่อยๆเกิดนะ
โอ้ยขึ้นมาแล้ว
นั่นไง
มันระเบิดลงมาแล้ว
บอส Blackstone Golem มาแล้ว เฮ้ยมันเริ่มขยับยังอ่ะเฮ้ยเตรียมยิงกันนะเนี่ย
ยัง delay อยู่ delay อยู่
อันนี้เราจะต่อสู้ระยะประชิดกันก่อนนะคะลองดูซิว่าถ้าเราต่อสู้ระยะใกล้เนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้เขาบอกว่ามันตีแรงมากโอ้มันทุบพื้นโอ้มันต่อยเรามันตีเราโอ้ยแต่ว่ามันช้านะคะมันค่อนข้างจะช้านิดนึงเนาะรู้สึกว่าจะมี2ชีวิตด้วยกันนะคะ2ร่างอะเนาะก็จะเป็นร่างที่แบบว่าคล้ายๆกับแมกมาลาวานะคะ1ร่างนะคะร่างแรกนะคะร่างที่2เนี่ยก็จะเป็นสีฟ้าๆนะโอเคเราต้องรอให้มันกลายเป็นร่างที่2กันนะคะร่างที่2เนี่ยท่าทางมันจะโหดขึ้นนะเนี่ย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างโอ้ยบึ้มแล้ว
เอ้ยระวังระวัง
โอ้กระเด็นเลย
มันทุบพื้นได้มันระเบิดพื้นได้
โอ้โหพอเลือดเหลือครึ่งหนึ่งปั๊บระเบิดบึ้มเลยอ่ะ
แต่ถ้าเราแบบว่าสู้กับมันในระยะไกลเนี่ยมันก็จะยิงหินดำใส่เรานะคะเอ้ยแต่ตอนนี้คือ เอ้ยตอนนี้มันพยายามจะทุบเราหน้าดูเลยอ่ะเฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
อีกนิดเดียวอ้าวอีกนิดเดียว
เอ้ยเขาก็จะตายเหมือนกัน
คือชุดเกราะของพี่เคน
เพราะว่ามันตีแรงมากเลยเนี่ยถ้าไม่ enchant ดีๆชุดเกราะแตกได้นะ
เฮ้ยย่า ฮ่าฮ่าเรียบร้อยเอ้ย
เอ้ยมันมีอัปเดตใหม่มีลูกน้องออกมา
โอ้ยเดี๋ยวไอ้ตัวเปียกไอ้ตัวเปียกมาจากไหน
โอ้มันถึกเลยนะลูกน้องมันน่ะถึกมากเลยลูกมันน่ะ
ไม่เห็นรู้มาก่อนเลยว่าจะมีตัวเปียกด้วยอ่ะไม่ด้วย
แล้วถ้าเราฆ่ามันได้ค่ะมันก็จะมีโอกาส drop พวก netherite มาให้เราด้วยนะคะ
อ่ะโอ้ยอุ้ยอุ้ยกัดเจ็บไหมเนี่ย
ถือว่าคุ้มมากๆเลยแหละแต่นอกจากนั้นค่ะสิ่งที่มัน drop เนี่ยก็จะมีพวกหัวใจของมันด้วยนะคะแล้วก็จะมีเจ้าตัวนี้ค่ะ Rich Netherite นะคะ Fragment นะคะ
เอ๊ะเสียงอะไรตุบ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 
นี่แล้วก็มีเสียงหัวใจด้วยใช่มันมีหัวใจด้วยอยู่ที่พี่เคนใช่เปล่า
อ๋อนี่เสียงอะไรตุบตุบไหม ไหนอ่ะ
อยู่ที่พี่เคนนั่นแหละ
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เฮ้ยอะไรไอ้
หัวใจ golem ไงเดี๋ยวเราจะอัญเชิญทั้งหมดนะคะ4ตัวด้วยกันเนาะ
น่ากลัว มาเอาไปไหนนี่
ตอนนี้ก็เหลือ3ตัวนะ
ไม่เอาอ่ะที่พี่เคนต้องใส่ของแบบนี้อ่ะเนี่ย
เอ้ยเอามาครับแขนโกเลมได้
อาจุ๋ยน่ากลัวเหมือนหัวใจบีฮิมอสเลย
ต้องใช้หัวใจของมันนะ โอเคเราจะสู้กันต่อนะคะทั้งหมดก็เหลือแค่3ตัวเนาะเอาล่ะอัญเชิญต่อเลยเพราะว่าเราต้องการของมาตีบวกกับชุดเกราะเพิ่มนะคะ เอาล่ะรอบสุดท้ายมาแล้วเฮ้ยมันยิงพี่เคน
โอ้ยวิ่งกระครับ
อ๋อมันปาหินดำใส่เราอะ โอ้มันตีแรงเนาะตัวสีฟ้าเนี่ยอู้มันขึ้นมามันขึ้นมาโอ้ดิมันพยายามจะเคลี้ยงของใส่เราอะแต่เผอิญว่าถ้าเราอยู่ระยะใกล้เนี่ยมันก็พยายามจะตีเราอย่างเดียวเนาะ
อีกนิดเดียวเท่านั้น
มันจะตายแล้วเฮ้ยเพเดซึกมาเลย
ล้มเล
เฮ้ย
ย
เฮ้ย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 ไหวป่ะพี่เคน
โอ้จะตายแล้วจะตายแล้ว
ระวังนะกินแอปเปิลทองไว้ด้วย
พี่เคนน่าจะตายแล้ว
เฮ้ยมันจะตีพี่เคนอะ
โอ้ย ทำไมพี่เคนต้องแทงด้วยเนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ย
แลก โอ้ยโอเคเรียบร้อยตัวสุดท้ายเสร็จแล้วพี่เคน
จะเปียกไปจากพี่เคนทีโอ
โอ้ย้ต้องฆ่าลูกน้องมันก่อน <laughs> เฮ้ยได้ของมาอย่างเยอะเลยอ่ะ
ว้าวในที่สุดเราฆ่าครบ4ตัวแล้วนะเนี่ย
เฮ้ย นี่แหละที่เราต้องการ
เป็นไงได้ของครบป่ะ
โอ้ได้ netherite มาด้วยอย่างคุ้มเลยอ่ะดูดิได้หัวใจมา2ชิ้นด้วยเนาะหัวใจ2อันนะคะเรามีที่ตีบวกชุดเกราะให้พี่เคนแล้วแต่ว่าต้องมาตีบวกกับ smithing table นะคะเอาล่ะพี่เคนมาเดี๋ยวเขาทำชุดเกราะให้พี่เคนเดี๋ยวพี่เคนต้องถอดชุดเกราะมาให้เขานะ
มาห่างกันได้เวลาสมควรแล้วจะคึบนี่เลยเอาไป
โอเคต้องคราฟของก่อน เอามาเลยชุดเกราะ
ชุดกอใหม่ดูนี้จะสวยแค่ไหนกันนะ
เดี๋ยวเขาตีบวกให้เพิ่มเดี๋ยวกันนะมันต้องใช้ smithing table ด้วยนะคะเราก็จะวางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะฮึบแล้วก็เดี๋ยวเริ่มจากชุดเกราะนะคะใส่ชุดเกราะ netherite ลงไปนะคะแล้วก็ใส่ grid netherite นะคะลงไปเนาะเนี่ยมันก็จะได้ลายของหมวก netherite แบบใหม่มานะคะซึ่งมันเนี่ยก็จะมี buff ให้เราด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราก็จะลองดูนะคะว่ามันจะมี buff อะไรบ้างเนาะเอาล่ะตอนนี้ก็ได้เสื้อเกราะแบบใหม่มาแล้วค่ะแล้วก็เหลือรองเท้านะคะกับกางเกงเนาะเราก็จะ enchant ให้หมดเลยเพราะว่าเรามี4ชิ้นพอดีเลยค่ะ
สุดยอด
ได้ชุดเกราะใหม่ให้พี่เคนแล้ว <laughs> เราก็จะลองใส่ดูก่อนเนาะเดี๋ยวเราต้องถอดของเก่าแล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไปเนาะนี่มันก็จะวาวๆนิดนึงนะวาววับวาววับ <laughs> วิบวับวิบวับเราต้องกด V นะคะก็การกด V เนี่ยจะเป็นการเปิดระบบทำงานของชุดเกราะมันเนาะมันก็จะมี buff กันไฟให้เราด้วยนะคะก็ไม่น่าจะเกิน1นาทีนะคะแล้วก็มี
โอ้โห
cooldown ไว้เนาะ
อย่างกับชุดเกราะซูเปอร์ฮีโร่แน่
อ่ะขอยกให้พี่เคนเลย
ไหนไหนไหนลองดูดีโอ้โหยังหล่อ
เนี่ยล่ะถึกขึ้นเปล่า
เอ้ยของพี่เคนเจ๋งของอ้อมอีกแล้วจะบอกให้ตามลาวาได้ด้วยนะ
กันไฟด้วยนะ อย่าลืมกดตัว V นะ
โอ้แทบจะลงไปว่ายน้ำได้เลยเนี่ย
กดปุ่ม V ด้วยนะถ้าไม่กด V ไม่ทำงานนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเรามา craft แขนของเจ้า Blackstone Golem กันดีกว่านะคะก็จะต้องใช้พวก Blackstone นะคะหรือว่าหินดำนะคะเอาไป craft แบบนี้นะแล้วก็ตามด้วยหัวใจของเจ้าบอส Blackstone นะคะโอเคได้มาละมันก็จะได้คล้ายๆกับแขนของเจ้าบอส Blackstone Golem ตัวนั้นมานะคะซึ่งอันนี้นะคะถ้าเราคลิกขวาค้างเนี่ยก็ถ้าคลิกขวาค้างนะคะจะเป็นการยิงหินดำออกมาเนาะซึ่งก็อาจแบบว่าอาจจะไม่แรงสักเท่าไหร่นะคะ
อาจียังกับปืนล็อกแมนเนี่ยอ้อมโอ้โห
นี่ลองยิงดูดิ <laughs> คล้ายๆกับปืนล็อกแมน
ล็อกแมนจริงๆด้วยมันยิงเป็นล็อกเลย
<laughs> เอ้ยแต่ถ้าโดนแล้วก็นี่พี่เคมาลองโดนมา
ทำไมอ่ะมันก็แค่หินนึงเหรอ
นี่
อ๋อมืดเลยอ่ะเฮ้ยไม่ใช่แค่มืดนะอ้อมติดขุดไม่ได้ด้วยลองดูดิ
ไปลองยิงเขาดิลองยิงเขาดิ
เอานะ เอ้ยช้าทัดนี่แน่นี่แน่เป็นไงมั่ง
นี่อ่ะ เราก็จะติดมืดแป๊บนึงนะคะแล้วก็ติด hunger เลยค่ะแล้วก็ติดขุดช้าด้วยนะ
โอ้โหงานช้าเลยอ้อมโอ้โห
ติด slowness อ่ะ
อีกตั้ง1 นาทีแน่
เนี่ยดูดิขุดก็ไม่ได้ slowness อีกต่างหาก
เอางั้นช่างมันเถอะ <laughs> ไปกันดีกว่าโอ้โหห้ามยิงโดนกันเองเลยเนี่ย
แต่มันแบบว่า damage ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อเนาะเราจะไปสู้กับบอสตัวต่อไปกันต่อค่ะน่าจะเป็นบอสพิกกินนะคะเราจะไปที่ปราสาทหินดำกันค่ะ แล้วเราก็มาถึงปราสาทหินดำแล้วน่าจะอยู่แถวนี้เนาะ
นั่นไง เบาๆนะ เดี๋ยวมันรู้ตัว
เอามารู้ตัวนานแล้ว <laughs> ตั้งแต่เข้าไปถึงมันก็รู้ตัวแล้ว
อาจี
<laughs> เอาให้จัดการลูกน้องค่ะพี่เคน
นี่แน่นี่แน่เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วอยู่ข้างนอกเลย
เฮ้ยเจอเปล่ามีปะ
ไปเร็วไปเร็ว
อันอยู่ดีหน้าตาเป็นไงอะ
หน้ามันอ้อมเลยดูดิ
มันบอกมันจะเป็นหมูพิกกินตัวใหญ่ๆอะ
โอ้โห
มีธงอยู่ข้างหลังด้วยอะ
นั่นพุงเหรอแน่
เฮ้ยถ้าโชคดีเราฆ่ามันได้มันก็มีเปอร์เซ็นต์จะ drop ธงให้เรานะซึ่งธงเนี่ยมันสามารถเอาไปปักไว้รอบๆ
เฮ้ย
Piglin ได้นะคะ Piglin ก็จะไม่ตีเราเนาะ
เอาธงมาซะด
อ๋อีแต่มันไม่ drop อะ <laughs> เฮ้ยเจ้าตัวนี้มัน drop ธงแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ drop มันน้อยมากๆเลยอะ <laughs> เฮ้ยพี่เคน
ๆตีพุงมันตีพุงมัน
มาช่วยข้าหน่อยดิ
ตีท้องตีท้อง
อ๋อมันถือตะบองไม้มาด้วยอะ
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่โหได้มาแล้ว
เฮ้ย มัน drop เป็นทองแท่งอะ
ได้ทอง
มันไม่ drop ธงมันมาให้อ่ะ
โหดูบ้านมันสิหน้าวาแวะจังเลยอ่ะ
เฮ้ย มีสมบัติอยู่ในนั้นด้วยวันหลังค่อยมาไปก่อนไปก่อน
เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เดี๋ยวเราจะไปสู้กับบอสตัวต่อไปกันต่อนะคะบอสตัวต่อไปที่เราจะสู้เนี่ยมันคือบอส Nether Gauntlet ค่ะก็จะเป็นปีศาจถุงมือยักษ์เนาะ เอาล่ะน่าจะถึงแล้วล่ะโอเคเราต้องลอบเข้าไปนะคะค่อยๆลักลอบเข้าไปเนาะโอ้พี่เคนระวังนะข้างล่างอ่ะเฮ้ยมันมีผู้ไม่หวังดีด้วย
โอ้โห พวกเต็มเลย
โอ้โหหมู Hoglin เพียบเลยอ่ะเราต้องผ่านปากสีแดง crimson นะเนี่ยอ๋อสมบัติเพียบเลยอ่ะอยากโดมากเลยอ่ะ
dungeon ทางขวาก็น่าเข้าอ่ะ
เออนั่นดีเขาก็อยากเข้านะ
เฮ้ย Hoglin เต็มเลย
เอ้ยแต่เราต้องไปภารกิจอื่นกันก่อนเรามีภารกิจสำคัญกว่าเฮ้ยพี่เคนเราจะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย <laughs> โอ้ศัตรูเยอะมากเลยแถวเนี้ยโอ้ระวังระวังนะ Piglin ก็มีแถวนี้
อ้อมช่วยด้วยมาแล้วตามพี่เคนมาแล้ว
โอ้ยมาเร็วดิโอ้จะไวๆทำไมเนี่ย
พี่เคนต้องเป็นควิดโอ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs> ยังไม่ชินอีกเหรอ โอ้ โอ้มันจะเอาเขาเนี่ยโอ้โหมันเล่นเขาแล้วมันเล่นเขาแล้ว
<laughs> จำนั้นแน่
<laughs> โอเคพี่เคนเราต้องรีบไปแล้ว
ไปยังไงอ้อมลาวาขนาดนั้นน่ะ
เฮ้ยนั่นไงปราสาทนั่นแหละที่มันมีบอสอยู่อ่ะ
จริงด
เราต้องต่อทางไปนะเอ้ยอยากได้ของมันก็ต้องไปล้มมันให้ได้เราต้องพิชิตมันให้ได้
ิ
<laughs> ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเนาะโหมันเหมือนถุงมือ Infinity Scarlet หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยถ้ามันดีดนิ้วตายนะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ธานอส <laughs> เดี๋ยวนะเราต้องปิดลาวาตรงนี้ก่อนเพื่อความปลอดภัยไม่งั้นของพังหมดเฮ้ยถ้าแบบว่าของมันโดนไฟหรือลาวาเนี่ยเดี๋ยวของมันจะไม่ drop ทั้งหมดนะ
อุ้ยนั่นน่ะเหรอไม่เห็นมีเลยอ้อมเหลี่ยมแชร์ในถุงมือ
มันหลับอยู่มันหลับอยู่ ต้องไปปลุกมันก่อน
จริงดิ
ใช่ต้องไปปลุกมันก่อนวิธีการปลุกนะคะมันจะแบบว่าเป็นเสาสีดำๆอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตรงใจกลางปราสาทตรงนี้เลยนะคะเราก็แค่ใช้ pickaxe ค่ะไปทุบมันก็เท่านั้นเองถามว่าก่อนอื่นต้องกินยาเตรียมไว้ก่อนเนาะก็จะมีพวกยากันไฟนะคะแล้วก็ enchant ชุดเกราะกันแรงระเบิดเนาะแล้วก็มีพวก slow falling นะคะ
โอ้โหมันจะขนาดไหน
แล้วก็มีพวก night vision เนาะ
กันเชียววะเนี่ยกินด้วยกินด้วย
นี่แล้วก็ยากันไฟค่ะกินน้ำเผื่อๆเนาะเรามีเกราะกันระเบิดอยู่แล้วอันนี้มันต้องตอกที่ลูกตามันเนี่ยเฮ้ยต้องตอกกี่อันอะอันเดียวปะต้องตอกอุ๊ยเฮ้ยมันตื่นแล้ว
เฮ้ย มาแล้วอ้อมละ
โอ้เป็นถุงมือมาเลย <laughs> วิธีการฆ่ามันนะคะก็คือต้องเล็งที่ตาของมันค่ะที่ดวงตาของมันเนาะ
อันเดียวตื่นเลยอันเดียวรู้เรื่องเลย
ถ้าแบบว่าเรายิงหรือว่าฟันโดนดวงตาของมันนะคะเลือดของมันเนี่ยก็จะค่อยๆลดลงไปเนาะ
อุ้ยไต่ด้วยเหรอโอ้โหบึ้มเลย
อุ้ยแต่ว่ามันต่อยเราได้อ่ะ ขอบอกว่าเป้าหมายมีไม่พุ่งชนจริงๆอย่าพุ่งชนเลย
ว้าลอยแล้วอ้อมลอยแล้ว
มันจะทำให้เรากระเด็นนะแล้วตกลงมาได้นะคะเราอัดตายเลยเนี่ยดูดิเกาะก็จะพังได้เลยนะต้องระวังนะคะต้องคอยหลบนะ
เฮ้ยได้จริงก็ยิงให้โดนพี่เคนนี
โอ้มันอ่ยากจะชกแล้วหน้าดูดิโอ้มันมาทางกำปั้นเลยอ่ะ <laughs> อู้
มันแค้นอะไรอ้อมมันน่ะ
โอ้โหเดียเนี่ยมี slow falling อ่ะโอ้โห
โอ้โดนพี่เคนด้วยอ้า
ขอบอกว่าเวลามันต่อยอ่ะจะติดไฟด้วยนะต้องระวังนะคะไฟจะไหม้ด้วยแล้วมันทำลายพื้นได้ด้วยอ่ะดูดิ
ไม่โดนเลยอ้อมงานงอกแล้ว
โอ้ย มันแกล้งเขาอ่ะมันทำลายพื้นด้วยอ่ะอุ้ยอุ้ยเนี่ยมียากันไฟ
มันยิงเลเซอร์ทีเจาะให้อ้อมอ่ะล่วงไปข้างล่างเลยดิ
ใช่มันยิงเลเซอร์ได้ โอ้โหพื้นหายหมดเลยเฮ้ยมันจะตกลาวาปะเนี่ย
โอ้มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ ยโอ้ถ้าไม่มีแอปเปิลทองนี่ตายไปนานนั้นเนี่ยดูดิเลือดไม่ค่อยอยากจะลดเลยอ่ะ
นี่ขนาดเกาะเราหนาเนี่ย
โอ้โอ้มาอีกแล้วโอ้โหพลังถุงมือโอ้โหต้องเล็งที่ลูกกระตามันไม่ค่อยอยากจะโดนเลยเนี่ยดูดิ
ต้องการเปลี่ยนคนแทงมาอ้อม
เฮ้ยก็ดีอะพี่เคนไปแล้วพี่เคนระวังระวังนะ
มาแล้วมาแล้วมาดิพี่เคนแทงให้
มันติดมืดด้วยนะระวัง
มานี่ดิมานี่ดิจะถึงมือบ้าไปไหนละ
บางทีท่าบางข้างมันเนี่ยทำให้เราติดมืดด้วยนะ
ไปนู่นแล้ว
โอ้ยยิงไม่ค่อยจะโดนเลยอ่ะ
รอพี่เคนด้วย
โอ้ยนี่มันยิงโดนยากเนาะเพราะว่ามันอยู่ไม่ค่อยนิ่งนะคะมันลอยไปลอยมาเนาะว่าแล้วเสียเปรียบมันอ่ะ
อย่างนี้เราล้มมันไม่ได้หรอกอ้อมมันยืนน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยน่าจริงมาใกล้ๆดิ โอ้ยครึ่งหลอดแล้วพี่เคน
ใกล้แล้วอ้อมใกล้แล้ว
เกือบแล้วอุ้ย
ใกล้กว่านี้ก็ไม่มีแล้ว
โอ้ยไม่ได้แล้วมันจะจมดินแล้วอุ้ยมันกำมือแล้ว
อัดมันเลย อุ้ย
ต้องรอมันแบมือก่อนเนาะ เอ้ยหลบก่อนหลบก่อนเฮ้ยติดมืดติดมืด
โอ้มืดมืด
อ๋อติดมืดติดมืด
มืดก็ตื่นเลยโอ้อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ย นี่ถ้ามีลาวานี่ยุ่งเลยนะเนี่ย
โอ้โหงานงอกเลยนะตกลาวาตายนะเนี่ย
โอ้ อ๋อพี่เคนเขาต้องมี slow falling แล้วอ่ะเขาต้องกินยาเพิ่มอ่ะอ๋อดูดิมันเล่นเขาสตกเลยอ่ะ อุ้ยเนี่ยข้างล่างไม่มีลาวาถ้าข้างล่างมีลาวาก็จบไปนะเนี่ยอุ้ยจะโดนอีกปะเนี่ย
งานช้างหน้านั้นน่ะ
เฮ้ยเขาจะตายเขาจะตายอุ้ยแย่แล้วแย่แล้วกินแอปเปิลทองกัน
อดทนไว้อ้อมอดทนไว้นิดเดียว
โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว
เดี๋ยวพี่เคนไปโดนชุดเกาะคืนให้ถ้าอ้อมตายนะ
ต้องกินยา slow falling กันเนาะอ๋อพี่เคนดูดิมันถึกน่าดูเลยอ่ะอุ้ยนี่หนึ่งอุ้ยกำปั้นมาอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอย่างนี้เขาเรียกว่ากำปั้นทุบดินปะเนี่ย
กลับมาทุบอ้อมนะฮะตอนนี้
กำปั้นทุบดิน เฮ้ยเล็งกันเล็งกันหูยอุ้ยอุ้ยมันทำลายเสามาหาเราโอ้โหพยายามจะจุดจมมันน่าดูเลย
หลบหลังเสายังไม่ได้เลยคิดดูแล้วกัน
โอ้ไม่ได้ไม่ได้หรอกไม่ได้มันทะลุมาเลยอ่ะ
มืออีกแล้ว
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันตายแล้วอุ้ย
เย้ ได้แล้วเหรอ
ใช่มันตาย แล้ว
ชัยโยไม่น่าเชื่อเลย
โอ้เลเวล ถ้าเราฆ่ามันได้นะคะ มันก็จะ drop level มาให้เราเนาะแล้วก็ drop พวก netherite มาให้เรานะคะ
อาจีเฮ้ยอ้อมดูดิข้างบนมีกล่องอะไรด้วยอ่ะ
ใช่ มันจะมีกล่องให้เราด้วยค่ะ เป็นกล่องนะคะ แล้วก็จะมีสมบัติอยู่ในนั้นเนาะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะคะว่ามันคืออะไรนะ มันสามารถเอาไป craft ของต่อได้นะคะ เป็นพวกแบบของ item ของมันใน mod นี้แหละ
Netherite เต็มเลย
เออเฮ้ย มันคุ้มไหมเนี่ย เกือบตายเนี่ย
จะบอสระเบิดมันเป็นเนี่ยเหรอเพราะเมื่อกี้ยังไม่มีเลยเนาะ
ใช่ มันระเบิดให้ไง ก็ถ้ามันตายเราก็จะได้ของนี้เป็นรางวัลไง โอ้โหแล้วดิ <laughs> อูอยู่ข้างบนเนี่ย ไปเกิดอะไรข้างบนเนี่ย
แต่คิดกลับกันนะอ้อมถ้าเราไม่มี Netherite เราจะมาฆ่ามันได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ย เราต้อง enchant เกราะเต็มๆมาดิ
แล้วพอเรามี Netherite ครบแล้วแล้วมันจะให้เราอีกทำไมเนี่ย
อ้าว ให้แม่เผื่อๆไง
โอ
ไม่ดีเห้รอสะสมเอาไว้เยอะก็ดีนะ เฮ้ย มีไปประดับบ้านไงเยอะดี
อาจี
<laughs> นี่ไงมันจะมีกล่องให้เราด้วยค่ะเห็นดูดิ นี่ไง Blessing Eye ค่ะ ก็เอาไป craft ของใน item นะคะ ต่อได้เนาะ ก็จะเป็น item ใน mod ของมันนี่แหละ <laughs> แต่ว่าของยังไม่ครบนะ ต้องหาของกันต่อนะคะ ต้องไปฟาร์มของกันต่อเนาะ
โอ้โหนี่เรามาทั้งหมดเพื่อสิ่งนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่แต่ว่าแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วล่ะดูดิ กว่าจะฆ่าบอสได้แต่ละตัวเนี่ยฮะ
โอ้สุดยอด
พืชขึ้นคอเลย <laughs> โอเคค่ะ วันนี้เราก็เอาชีวิตรอดใน Fabric 1.17 ไปแค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าชอบ mod น่ารักๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์มาใครกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจไปเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วล่ะ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย